เราสร้างตัวละครใช่ไหมคะเรากำหนดตัวเอกแล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือปมหลัก ปมหลักของเรื่องต้องอยู่กับตัวเอกนะคะ คือเส้นเรื่องหลักอะต้องมาจากตัวเอกเท่านั้นนะ เพราะว่าเราต้องใช้ตัวเอกในการเดินเรื่องนะคะเสร็จแล้วเราก็สร้างตัว support ก็คือตัวละครที่สอง ถ้าตัวเอกจะไม่มีคู่ก็คือไม่ต้องใส่คู่ก็ได้นะคะ ก็เป็นตัวละครอื่นได้เลย แต่ว่า ถ้าเราจะทำเป็นสายแบบ hardcore เลยก็คือทำตัวร้ายขึ้นมาเลย เหมือนแบทแมนกับโจ๊กเกอร์อะไรเงี้ย ถ้าเราสังเกตในเรื่องแบทแมนคือนางเอกจะไม่ได้มีน้ำหนักเท่าตัวร้าย คือตัวร้ายจะมีน้ำหนักเยอะกว่า แต่ว่าก็จะมีคู่ที่ถูกสร้างขึ้นมาให้มี แต่ว่าไม่ได้มีผลกับเรื่องมากขนาดนั้นเนี่ยค่ะ ตัวหลักจะเป็นตัวเอกกับตัวร้ายอย่างนี้ก็ได้ ก็คือให้เราจับคู่ตัวเอก ว่าเรากำลังจะเล่าเรื่องแบบไหน ถ้าจะเน้นไปทางคู่ก็คือให้มีคู่ แต่ถ้าจะเน้นไปทางสืบสวนที่แบบมีผู้ร้ายก็คือให้กำหนดตัวร้ายขึ้นมา ให้กำหนดคู่ของเขา แล้วจากนั้นค่อยแตก character ของตัวที่สามออกมานะคะตัวที่สามเนี่ยจะเป็นตัว support ตัวเอกก็ได้ หรือคนที่มีผลกับเส้นเรื่องหลัก มีผลกับเส้นเรื่องหลัก เช่น ตัวนี้อาจจะเป็นcharacter ของตัวคนตายอะค่ะ เพราะว่าเหมือนแบบมันจะมีการเล่า flashback ของคนตายใช่ไหม support ตัวเอกหรือคนที่มีผลกับเรื่องคือเขาต้องสืบเรื่องของคนตายผู้หญิงคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวละครตัวนี้อาจจะเป็นตัวผู้หญิงคนนั้นก็ได้เนี่ย